น้ำหอมที่เราจะมารีวิวนี้นะครับ เป็นน้ำหอมยี่ห้อ Lattafa Asad นะครับผมเป็นน้ำหอมตัวโคลนนะครับ Dior Elixir นะครับไม่ใช่ Dior ปกตินะครับ เป็น Dior Elixir นะครับผม โดยมาจะมาด้วยกับกล่องสีดำนะครับ เขียนคำว่า Asad นะครับ ภาษาอาหรับแปลว่าสิงโตนะครับ ภายในบรรจุ ด้วยกับ น้ำหอมนะครับผมขนาด 100 ml นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ คุ้มค่ากับราคามากเลยนะครับผม มาครับ โดยสีโทนสีนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ เน้นไปทางสีดำและก็สีทองนะครับ ให้ความรู้สึกที่ ดูแพงนะครับ ดูรวยนะครับผม เขียนคำว่าอาซัดภาษาอาหรับนะครับผม สีนะครับจะเห็นว่ามีสีทองนะครับ แล้วก็สีดำฝาจะเขียนว่า Lattafa นะครับ ยี่ห้อของเขา ครับ และนี่ก็คือหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม มีความกระจายตัวดีนะครับผม ส่วนข้างหน้านี้เป็นแหวนนะครับ เราสามารถถอดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ดูมินิมอลนิดนึงก็สามารถถอดออกไปไม่ใช้ได้นะครับ หรือถ้าใครชอบ ในสีที่เป็นสีทองและโทนสีดำนะครับ ก็สามารถใส่เอาไว้นะครับ ตกแต่งเอาไว้นะครับผม น้ำหอมนะครับ Dior Sauvage เป็นตัวโคลนนะครับของ Dior Sauvage นะครับผมน้ำหอม Lattafa นะครับ นี่ครับ ความแรงของตัวหัวฉีดนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ มีความ ไกลพอสมควรเลยนะครับผมเท้าความก่อนว่าLattafa Asad เนี่ยครับเป็นตัวโคลนของ Dior Sauvage Elixir นะครับ ซึ่ง Dior Sauvage Elixir เนี่ยจะต่างจาก Dior ปกติตรงที่ Dior ปกติเนี่ย จะมีความ blue นะครับผมจะใช้ง่าย แต่ว่า เมื่อเป็น Elixir แล้วเนี่ยเขาจะเพิ่มความเป็น spicy นะครับผมความเป็น spicy ให้รสเครื่องเทศนะครับ เวลาเราได้ยินเครื่องเทศเนี่ยเราอาจจะกลัวนะครับ กลัวว่าจะกลิ่นจะเหมือนพะโล้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยโดยปกติแล้ว Dior ตัวปกติเนี่ยจะเป็นกลิ่นแนว blue นะครับ ใช้ง่ายนะครับ เป็นโทนที่ว่าน้ำหอมโทนที่ว่าดูนุ่มลึกนะครับ ใช้ง่าย แต่ว่าเป็น Elixir เนี่ยจะเพิ่มความเป็นเครื่องเทศขึ้นไปทำให้ ผู้ใช้นะครับ ให้ความรู้สึกว่ามีความเป็น วัยรุ่นแต่ว่ามีความสุขุมขึ้นนะครับผมเรามาลอง test กลิ่นกันนะครับ กลิ่นเนี่ยครับ ในเว็บ Fragrantica เนี่ยนะครับเขาระบุไว้ว่า เป็นน้ำหอมที่มีโน้ตนะครับมาจาก amber เยอะเลยนะครับวานิลา fresh spicy woody warm spicy sweet tobacco powdery patchouli และก็ balsamic นะครับ โดย อย่างที่บอกนะครับ มันเหมือนตัว Sauvage ปกตินะครับ เพียงแต่เพิ่มความเป็น Fresh Spicy และก็ Warm Spicy ขึ้นไปนะครับ ความส่วนเรื่อง Tobacco หรือว่ากลิ่นยาสูบที่เขา ให้มาเนี่ยครับ ก็ผมส่วนตัวผมเองแล้วไม่ค่อยเจอนะครับผม ส่วน การใช้งานนะครับผม การใช้งาน ผมคิดว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับ ผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ว่าถ้าอาจถามว่าอาจจะเหมาะกับใครมากกว่า ก็อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นตอนปลาย หรือว่าเป็นวัยทำงานแล้วนะครับ เพราะว่า กลิ่นเขาจะให้ความ สุขุมนุ่มลึกนะครับ อาจจะดูไม่วัยรุ่นมากนะครับ ไม่ใช่น้ำหอมแนวบลูนะครับผม ต่อมาเรื่องการกระจายตัวนะครับ ก็ค่อนข้างกระจายตัวดีเลยนะครับผม ผู้คนเนี่ยจะเหมือนเป็นออร่าของเรานะครับ ในระยะประมาณ 1 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ ต่อมา การติดทนนานนะครับ เรื่องความติดทนนานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่ไปตากแดดมากเนี่ย 6-7 ชั่วโมงสบายๆนะครับ และราคาเราก็สามารถหาซื้อได้ในราคาตั้งแต่600 กว่าบาทนะครับ ไปจนถึง 1,300 1,400 เลยนะครับ และตอนเนี้ย ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามีตัวของปลอมขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ